ครับ
สวัสดีครับบินลาดิน ส.พูลสวัสดิ์ครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด100
123 ปอนด์ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
มา 122.9
ก็มาขาดจุดหนึ่ง
ครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล123ตอนนี้
ก็ 3โลกว่า4โล
ก็ถือว่ายังสบายนะ
ครับ
ซ้อมอยู่ที่
แดงมรกตครับ
คู่บังคู่ซ้อมมีใครช่วยบ้างตอนนี้
มีฉัตรพลอยแล้วก็มีน้องๆในค่ายครับ แล้วก็มีฝรั่งไปด้วย
ครับผมเก็บตัวมา
ประมาณ1 เดือนครับ
1 เดือนได้ล่าสุดชกไว้ที่ไหน
อยู่เวทีมวย <laughs> ต่อยวันครับลุมพินีครับ
ลุมพินีเป็นไงวันนั้น
ครับ ก็แพ้ครับ
ไปแพ้มาทำไมเรานวมเล็กแล้วมันเป็นไง
นมเล็กด้วยมันต่างเวลาด้วยครับ
เออ
ครับ
คือยังไม่ชิน
เรา ไม่ชินด้วยครับ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับ
นะเพราะว่าบรรยากาศมันเร้าอะเนาะ
ครับ
ยังไงเราก็ต้องเดินสู้อยู่แล้ว
ครับ
มันไม่ใช่สไตล์เราเลย
ครับ
แล้วเป็นไงไปแพ้ใครมา
แพ้ทหารเอกครับ
เออคิดว่าอยากจะกลับไปแก้ตัวใหม่ไหม
ก็มันก็อยากอยู่ครับ แต่ว่า
นะ
เราก็อยากชนะด้วยทีนี้มันก็กดดันไปด้วยครับ
แต่ คือพอไปชกวันความอยากแล้วก็
ครับ
แรงกดดันที่ต้องเดินบู๊เดินลุย
ใช่ครับ
ยังไงมันไม่ใช่สไตล์เราหรือว่ายังไง
<chuckles> มันก็ มันยังไม่เข้าที่ครับผมว่า ยังไม่กล้าออกอะไรเท่าไรครับ
แต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะดีขึ้นนะ
ครับ <chuckles>
ก็เลยกลับมาที่นี่ก่อน
ครับ ก็มาทำฟอร์มครับ
ครับผมเราเจอใครครับพรุ่งนี้
เจอกับเจริญยศครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ก็มาดูครับ
เป็นไงเขามี
ก็เขามีหมัดครับ
วางเกมวางแผนไงเจอมวยบู๊
ก็ต้นก็ป้องกันดีๆก่อนครับก็
แต่เดี๋ยว
รอดูยก3ยก4ครับ
ปลายๆก็เข้าทางเรา
ครับ
เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
25ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ปล่อยๆกิโล
โอ้ 60ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยสูง100
เข่าครับ 164ครับ
ชกมวยมาเป็นร้อย
100 กว่าครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อย
ครับ ก็ฝากพี่น้องช่วยชาวช่วยบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับหน่อย
ครับ
สวัสดีครับ ผมเจริญยศรันนามวยไทยครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด100
123ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรก
ก็พอดีเลยครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
3 โลหน่อยๆครับ
ครับตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหน
รันนามวยไทยครับ
คู่บังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีพวกลูกค้าฝรั่งกับเจริญสุขครับ
เก็บตัวมากี่วันครับก่อนหน้านี้
เอาเป็นเดือนเลยครับ
เพราะล่าสุดเราไปชกไว้ที่
ที่นี่แหละครับ
นี่นะวันนั้นไปชนะใครมา
ชนะพลอยวิทยาหรือเปล่า
พลอยทวีศักดิ์
ตอยวิทยา
ไปน็อกเขายังไง
น่าจะต่อยท้องครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
พรุ่งนี้เจอกับบินลาดินครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเจอเขาเรียกว่าขาประจำ
แขก ครับ
เก๋าเลย
เอาเลย
แต่เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังเป็นไงเขามี
ดูมาแล้วครับ ก็มีเป็นมวยเตะต่อยครับ
คิดว่าเจอมวยเข่าแบบนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ วางแผนมาครับ เตรียมแก้เกมมาเหมือนกันครับ
ก็คือไม่ต้องเหนื่อยไล่แล้วนะเจอคนอย่างนี้
ครับ ไม่ต้องไล่ครับ
สไตล์เดินเข้าหากันเลย
ใช่ครับ
แล้วเราจะเปิดเกมยกไหนดี
ก็ไม่น่าจะเกินยก3ครับ
ก็ถ้าช้าอาจจะไม่ทันการ
ครับ
ห่วงเรื่องบรรยากาศไหม
ก็ซ้อมเปลี่ยนเวลาซ้อมครับ พอบ่าย 2มาก็ซ้อมเลยครับ ซ้อมช่วงร้อนครับ
หมายถึงบรรยากาศราคาเนี่ยห่วงไหม
อ๋อ
<laughs>
ก็ไม่รู้ว่าจะบอกไงดีก็ห่วงครับห่วงใช้คำว่าห่วงครับ
แต่เราก็ ชกตามเกมของเราอะเนาะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุปีนี้27ครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดตากครับ
ไปปล่อยกี่โลแล้ว
ปล่อย59ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยลาย
เป็นมวยครบเครื่องครับ
ซ้ายหรือขวาสูง100
ขวาครับ 165ครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
70ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวตากและเชียงใหม่ช่วยเชียร์ผมด้วยครับพรุ่งนี้สนุกครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ